สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์น้องฝึกงานนะครับ ที่บริษัท TSR เป็นเวลา2 เดือนแล้วมาจากมชนะครับ อยากรู้ว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีครับก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ลองนำความรู้ที่เรียนมาจากที่มหาลัยนะครับ มาลอง ประยุกต์ใช้ในแบบว่าตามโจทย์โปรเจกต์ที่พี่เขาให้มาก็ท้าทายตัวเองนิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ไม่ยากมากครับผมก็สนุกดีครับกินดีอยู่ดีครับผม
แล้วช่วงก่อนฝึกงานนะ แล้วก็หลังฝึกงานอ่ะเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าได้รับความรู้อะไรที่แบบเรารู้สึกว่าประทับใจจากการฝึกงานที่นี่ไปบ้างครับ
จะมีพวกระบบ ROS นะครับที่ก่อนฝึกงานก็ไปก็คือทำอะไรไม่เป็นเลย แต่ว่าพอได้มาเรียนรู้ที่บริษัทนี้แล้วก็คือพอทำเป็นบ้างแล้วครับ
ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองสัมภาษณ์อีกคนนึงนะครับหนึ่งในทีมของเด็กฝึกงานจากมช เช่นเดียวกันภาคเดียวกันนะครับผมห้องเดียวกันด้วยชื่อน้องพีคนะครับน้องพีคเป็นไงบ้างครับมาฝึกงานที่ TSR มีความรู้สึกอะไรอยากจะเล่าอยากจะระบายเชิญได้เลยนะครับผม
ผมรู้สึกว่ามาฝึกงานที่ TSR ครับ เกินคาดมากๆ <laughs> อย่างตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับที่งานไทเฟกคือแบบผมงงมากเลยว่าแบบงานสายงานวิศวะมาที่งานแบบนี้ได้ไง เรียกว่าให้ความ challenge แล้วก็ให้ประสบการณ์ใหม่ๆกับเด็กฝึกงานมาก
ก็อยากจะถามว่าระหว่างที่มาฝึกงานเนี่ยครับรู้สึกว่าเราเนี่ยประทับใจจุดไหนเป็นพิเศษในการฝึกงานครั้งนี้ในช่วงเวลา 2 เดือนบ้างครับ
ที่เป็นเด่นๆเลยก็คือการได้ทำ R&D อะครับผมว่ามันแบบถูกวางแผนไว้แบบแต่ละอาทิตย์นะครับจะต้องทำอะไรแล้วก็แบบการเข้ามาทำงานที่เนี่ยฮะสามารถเข้ามาได้ 24 ชั่วโมง เป็นห้องแลบที่แบบเปิด 24 ชั่วโมงแสดงว่าผมอ่ะสามารถเข้ามา search เข้ามาหาข้อมูลในห้องแลบได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับอันนี้คือแบบเป็นอะไรที่แบบผมแบบชอบมากเลยครับ
แล้วมาถึงน้องคนสุดท้ายของเรานะครับ
ก็ฝึกงานที่ TSR ก็ดีนะครับ ได้เปิดประสบการณ์ของการทำแบบ robot จริง ๆ นะครับ เพราะที่บริษัท TSR เราก็ทำ robot โดยตรงเลยครับ เราได้นำศาสตร์ความรู้ที่เราเรียนมาแหละครับ เอามาใช้ในงาน robot จริงๆด้วยครับ
ในช่วงฝึกงาน 2 เดือนที่ผ่านมานะ เรารู้สึกว่าเราอะได้อะไรที่เป็นจุดเด่น เราได้เต็มๆเลย
ที่ได้มากที่สุดเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นไอ้ระบบ ROS ของหุ่นยนต์นะครับ ตอนแรกผมเข้ามาผมก็ไม่ได้ค่อยรู้อะไรนะครับ แต่พี่อานนท์ก็ที่บริษัท TSR นะครับ ก็มา train พวกผมครับ จนพวกผมสามารถเรียกว่าสามารถควบคุมและ control หุ่นยนต์ได้เองครับ
ขอบคุณมากนะครับผม